สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้เราก็เลิกมา 5 โมงท่านผู้ชม วันนี้เราก็เอาล้อหลังครับไปตั้งซี่ใหม่ครับผม นี่ครับผม เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ครับ ครับ เมื่อเช้าแล้วครับผมก็ใส่อีกล้อนึงครับผม ใส่ชั่วคราวเนาะ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราเลิกกัน 5 โมงเนาะ ไป เราจะทำกันแล้วเนาะ ก่อนที่มันจะมืดไปครับผม ครับ มอน มอนลุกไป ไกลกันลุกไป มอนเลย แล้วก็ถอดล้อหลังครับ ใส่ถุงมือก่อน โอเค โอเค เรียบร้อยแล้ว อ้าว ไอ้ยา โอเค ไป เราก็ไปปล่อยลมเนาะ ครับท่านผู้ชม เราก็ปล่อยลมก่อน ปล่อยลม สุภาพ
มาตู้ ตู้
อ๋อ ตู้ สี่ ห้า หก เจ็ด นะ
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เตรียมปัก โอ้โห
อ่ะ พอ พอ
โอ้ย โหมือ
อันที่เลย โอเค
โอเค
ยอดเยี่ยม เจอกันตอนจบท่านผู้ชม ไปโอเคครับผม จะเสร็จแล้วอีกสักครู่
กูเหลือนิดนึง
สักครู่สักครู่
ซื้อน้ำมันเครื่องให้พ่อหน่อยเนอะ
มันเท่าไหร่
2 ขวด นี่แหละ บอกว่าเนี่ยเอาคนละ100อ่ะ
ขอร้อยไงหนูก็รู้
สีแดงสีแดง
หนูก็รู้หนูเคยซื้อน้ำมันนะอยู่น้ำมันไงเหรอ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องอ่ะรู้ทำไมซื้อสอง
ไอ้พี่ขวดยังไง
อ๋อไป200เดี๋ยวซื้อให้น้ำมัน
เออมันก็ได้ดอกเริ่มพูดใส่โทรศัพท์
เฮ้ยเหมือน
ดับปุ๋ยแล้วมันกำลังอยู่บ้านไม่เข้าใจน่าเกลียดมากเลย
อุ้ย
ใช่แล้ว
ไม่รับผิดชอบ พ่อไปหนูปะ ฮะ
อยู่บ้านเจ้าของอยู่
พ่อไปส่งอากาศปะ เชียร์ไป ไปส่งอากาศดีกว่า
อะไรนะ
ไม่ยอมพ่อหนูพ่อจะขี่เองก็ได้ขี่รถขอขี่รถ เราจะพาพ่อขี่รถเอง อุ้ยงงกากว่าเอ้ย เบื่อว่ะ ฉันถึงเวลา
จบกัน
ฉันถึงเวลา เพื่อนเขาเลย คนนี้เก่งจริง พ่อหนูขี่รถไม่หมาผู้ใหญ่ไล่อีกหาไม่เคยไล่ ทำไมพ่อทำ เจงก็เข้าวิน
โอเคครับผมเสร็จแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพลเลาะ channel ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผมไปไป ไป
เรียบร้อยครับผม
ไป